เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์หมดเงินไปกับเรื่องจุกจิก แต่ไม่ถึงขั้นกับเดือดร้อนแน่นอน เรื่องของการงานขอให้คุณอย่ากังวลไป เพราะข้ามปีใหม่ก็จะบังเกิดสิ่งดีๆขึ้น แต่ก็จะเหนื่อยหน่อยนะ เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์กำลังพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ส่วนคนโสด มีเกณฑ์ที่จะฉลองปีใหม่กับความโสดต่อไป สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน มีเรื่องให้คุณใช้จ่ายเรื่อยๆ แต่ยังมีโชคดีที่ไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ เรื่องของการงาน ดวงชะตาของคุณกำลังจะเผชิญกับการทำงาน ที่มีการเปลี่ยนแปลงในไม่ช้า ขอให้คุณเตรียมตัวไว้ให้ดี เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรัก เหมือนเป็นทั้งเพื่อนทั้งคู่ชีวิต คอยช่วยเหลือในทุกๆเรื่อง ส่วนคนโสดคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เพราะมีคนมาชอบ แต่ยังไม่เจอรักแท้ที่คุณตามหาเสียที สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน หากหวังเงินก้อนใหญ่ก็จะมีโอกาสได้สมหวังในปีหน้า เรื่องของการงาน ปีหน้าของคุณจะเป็นปีที่ท้าทายความสามารถ และมีโจทย์ยากให้คุณมามากขึ้น แต่ก็เป็นปีที่มีความสำเร็จก้าวหน้ามากเช่นเดียวกัน เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีเกณฑ์รักข้ามปี แล้วจะรักแบบนี้ตลอดไป ส่วนคนโสด มีเกณฑ์มีคนดีเข้ามาชอบ แต่เขาดูธรรมดามาก จนคุณมองข้ามไปเสียสนิท สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์ได้ลาภจากอาชีพเสริม หรืองานใหม่ๆในปีหน้า เรื่องของการงาน มีโอกาสเกิดสิ่งใหม่ๆ งานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ท้าทายความสามารถมากในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ อาจมีงอนกันบ้าง เพราะความรู้สึกว่าคนรักไม่ค่อยเข้าใจคุณเลย ส่วนคนโสด ในใจมีเรื่องให้คุณคิดมากมาย เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็ต้องโสดต่อไป สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน ปีหน้าถือว่าเป็นปีแห่งการรับทรัพย์ สำหรับคุณเลยก็ว่าได้ เรื่องของการงาน ปีหน้าเป็นปีที่คุณเหนื่อยมาก แต่ก็จะประสบความสำเร็จมากเช่นเดียวกัน เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักราบรื่น ไม่มีปัญหาอะไรที่ต้องให้กังวลใจ ส่วนคนโสดหากลองเปิดใจกับคนดีที่เข้ามาทำคะแนนก็จะมีโอกาสได้พบรักแท้ที่คุณตามหามานานสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน การเงินก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ แต่หากวางแผนจะซื้อของใหญ่ๆ ควรชะลอไว้ก่อน เรื่องของการงาน อุปสรรคปัญหาก็จะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น และจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นในปีหน้าอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ มีเรื่องให้ทะเลาะกันบ้าง แต่ก็เป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆ ไม่ใช่ประเด็นใหญ่อะไร ส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไป เพราะไม่มีใครเข้ามาแบบจริงๆจังๆสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงิน คนที่เกิดวันเสาร์ การเงินค่อนข้างราบรื่นดี แต่เงินก้อนใหญ่จะยังไม่เข้ามาก็เท่านั้น เรื่องของการงาน หากใครคิดจะย้ายงาน เปลี่ยนแปลงงาน ก็จะได้ย้ายสมใจ หรือถ้าไม่ได้ย้ายก็จะเจอกับการโยกย้ายภายในก็เท่านั้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักมั่นคง แม้ว่าบางครั้งจะไม่ค่อยเข้าใจกันก็ตาม ส่วนคนโสด มีเกณฑ์ข้ามผ่านปีใหม่ไป พร้อมกับความโสด ดวงวันนี้ ดวงรายวัน คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ